สวัสดีค่ะ ร้านน้ำหวานเซ็นเตอร์นะคะ วันนี้นะคะทางร้านขอนำเสนอเป็นเสื้อยืดเรืองแสงนะคะ เสื้อตัวนี้นะคะจะเป็นเสื้อเสื้อผ้าเนื้อผ้าจะเป็นผ้าบางค่ะ เนื้อผ้าจะใส่สบายนะคะ จะมาในโทนสีดำค่ะ เสื้อมีทั้งหมดสี่ไซส์ค่ะ จะมีเป็นไซส์ S M L และ เอ็กซ์ แอล นะคะ ทางร้านนะคะขายทั้งส่งและปลีกค่ะ ราคาส่งของเสื้อตัวนี้นะคะ จะขึ้นอยู่ตามไซส์ของเสื้อนะคะ ถ้าเป็นไซส์ S นะคะ ราคาจะส่งอยู่ที่ แปดสิบห้า บาทค่ะ ส่วนไซส์ M นะคะ ราคาจะอยู่ที่ เก้าสิบห้า บาท ไซส์ L ค่ะจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า บาท ส่วนไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ จะส่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า บาทค่ะ พ่อค้าแม่ค้าท่านใดนะคะ อยากจะได้เสื้อเรืองแสงไปขายค่ะ สามารถติดต่อทางร้านได้นะคะ ทางร้านนะคะมีช่องทางติดต่อหลายช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook นะคะ น้ำหวานเซ็นเตอร์ค่ะ หรือสนใจอยากจะขอดูสินค้าเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถแอดไลน์ไปได้ที่ บี วาย แอล สองหกหนึ่งศูนย์ นะคะ หรือโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ ศูนย์ เก้า หก สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ค่ะ ไม่ว่าท่านจะอยู่ใกล้หรือไกลนะคะ เราก็สามารถจะส่งไปให้ท่านได้ทุกที่ ขอบคุณพ่อค้าแม่ค้านะคะ ที่ซื้อขายกับทางร้านนะคะ วันนี้นะคะร้านน้ำหวานเซ็นเตอร์ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ